หลายคนคิดว่าการไม่ Hedge ค่าเงินเท่ากับความเสี่ยงที่มันมาก แต่ความจริงแล้วการที่คุณไม่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน อาจจะสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าให้กับคุณในระยะยาวก็ได้นะครับ วันนี้เรามาไขข้อข้องใจกันครับว่าทำไม Jitta Wealth เราไม่เคย Hedge ค่าเงินนะครับ ซึ่งสิ่งนี้จะมีผลกระทบกับพอร์ตของคุณอย่างไร วันนี้มาฟังกันเลยครับ คือนี่คือความเข้าใจที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ อย่างแรกที่สุดเนี่ยเรื่องของการลงทุนต่างประเทศนะครับ สิ่งที่จะมีความเสี่ยงคู่มาด้วยเสมอก็คือเรื่องของค่าเงินถูกไหมครับที่เราอาจจะผันผวนบางทีเราอาจจะเอาเงินบาทแลกไปลงเป็นดอลลาร์แลกเป็นหยวนแลกเป็นดองเวียดนามอะไรแบบนี้แล้วบางทีตอนที่โอนเงินกลับมาค่าเงินอาจจะผันผวน บางทีเราอาจจะขาดทุนจากค่าเงิน หรือบางทีเราอาจจะกำไรจากค่าเงินก็ได้นะครับแต่ keyword หนึ่งที่สำคัญก็คือการ hedging หรือ hedging ค่าเงินเนี่ยมันจะช่วยลดความเสี่ยงได้จริงเขาเรียกว่าเป็นความเสี่ยงค่าเงินระยะสั้นแล้วกันครับแต่อาจจะทำให้เราได้ผลตอบแทนลดลงในระยะยาวเพราะว่าอย่างแรกที่สุดทรัพย์สินที่เราลงทุนไปเนี่ยเราต้องดูว่าในช่วง 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะได้ผลตอบแทนเป็นเท่าไหร่อย่างที่ 2 ก็คือแล้วถ้าเรา hedging เนี่ยเราช่วยป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ได้เท่าไหร่และเรามีค่าใช้จ่ายเรื่องการ hedging เท่าไหร่สมมุติว่าเราลงทุน 10 ปีได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 200% แบบเนี้ยถ้ามีความเสี่ยงค่าเงินประมาณ 10% เราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากถูกไหมครับมันไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยฉัน 200 ฉันเสียไป 10 ฉันยังกำไร 190 แบบนี้จริงๆ ทุกคน happy และก็ในความเป็นจริงก็คือเรื่องของความเสี่ยงค่าเงินที่มันผันผวนเนี่ยมันเป็น cycle เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงทุนยิ่งยาวเท่าไหร่ครับค่าเงินเนี่ยมันจะมีการออฟเซ็ตกันเองคือบางปีค่าเงินบาทอาจจะแข็งบางปีค่าเงินบาทอาจจะอ่อนพอผ่านไป 10 ปีเนี่ยมันกลับมาที่เดิมเพราะนั้นการ hedging ค่าเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผลดีเลยก็ได้เพราะสุดท้ายมันไม่ได้ช่วยอะไรแต่สิ่งที่คุณต้องเสียไปตลอดทุกๆ ปีเนี่ยก็คือค่าธรรมเนียมในการป้องกันความเสี่ยงนะครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่า Jitta Wealth ที่เราเน้นลงทุนระยะยาวเนี่ยเราไม่ hedging ค่าเงินนะครับเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าคุณลงทุนในทรัพย์สินที่ถูกต้องแล้วพอร์ตมีการเติบโตระยะยาวเนี่ยครับการ hedging ค่าเงินมันจะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีคือโดยหลักแล้วมันจะทำให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยเนี่ยลดลงแต่แน่นอนว่าเอ๊ะแล้วทำไมบางกองทุนเลยมีการ hedging หรือป้องกันค่าเงินกันอันนั้นก็เป็นเพราะว่าถ้ากลยุทธ์การลงทุนเป็นระยะสั้นหรือว่าผู้ลงทุนเนี่ยคาดหวังการเอาเงินเข้าเงินออกระยะสั้นๆเนี่ยการ hedging ก็จะช่วยป้องกันตรงนั้นได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไม่ได้ลงทุนแบบ 10 ปีถูกไหมครับกำไร 200% เนี่ยสมมติเราลงทุนแค่ 1 ปีอาจจะได้กำไรสมมติ 15% แต่ปีนั้นค่าเงินเนี่ยมันอาจจะผันผวนทำให้เราขาดทุนจากค่าเงินเนี่ย 10% กลายเป็นว่าคุณกำไร 15 โดนขาดทุนค่าเงิน 10 จริงๆคุณเหลือกำไรแค่ 5 อันเนี้ยค่าเงินจะมีผลหนักมากกับการลงทุนระยะสั้นนะครับแต่อย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปพอเป็นเรื่องการลงทุนระยะยาวเรากำไร 200% เราอาจจะขาดทุนค่าเงินแค่ประมาณ 10%เนี่ยมันไม่ได้มีผลเป็นนัยยะกับผลตอบแทนของเราเลย เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ Jitta Wealth ที่เราเน้นการลงทุนระยะยาวเนี่ยทุกอย่างที่เราคิดหลักการที่เราทำเนี่ยเราวัดผลมาแล้วว่าในระยะยาวเนี่ยวิธีไหนเนี่ยดีที่สุดการลงทุนระยะยาวของเราเนี่ยการไม่ Hedging ค่าเงินช่วยให้นักลงทุนได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับนักลงทุนท่านใดที่ยังมีคำถามสงสัยหรือสนใจลงทุนในนโยบายใดของ Jitta Wealth สามารถทักมาถามที่ปรึกษาการลงทุนของเราได้เสมอนะครับที่ LINE @Jitta Wealth ครับ